สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะในช่วงครึ่งแรกของเดือนกุมภาพันธ์ ก่อนที่เราจะมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับความรักของพวกคุณบ้างนะคะ ขอย้ำเหมือนเดิมว่านี่คือดวงทั่วไปเนาะไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ ไม่ได้ดูดวงส่วนตัวให้กับใคร อยากรู้ดวงส่วนตัว add Line มาได้เช่นเคย แต่นี่เป็นดวงรวมเป็น general reading อาจจะไม่ได้ตรงกับคุณเลยนะคะ อาจจะตรงกับชีวิตของคนอื่นนะคะ และเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาสลับกันเกิดขึ้นได้นะคะ รับชมไว้เป็น guideline ทีนี้มาดูกันว่าความรักของชาวพฤษภในช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้าง ขอเริ่มต้นจากคนโสดก่อนเช่นเดิมนะคะ คนโสดชาวพฤษภคะความรักของพวกคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรกันบ้างคะ มันเป็นความกังวลใจ เป็นความคิดถึงใครสักคนที่ อยู่ห่างออกไป หรือว่าคุณคิดถึงใครสักคนหนึ่งที่คุณรัก แล้วก็ผูกพัน แล้วก็กลัวว่านะเวลานี้เขาจะเป็นยังไงบ้าง เขาจะลำบากหรือเปล่า เขาสบายดีหรือเปล่านะคะ ยังมีการส่อง มีการแอบดู หรือว่ายังมีการ ตามชีวิตของกันและกันติดตามกันอยู่ในช่องทางต่างๆนะคะอาจจะไม่ได้หมายถึงคนรักเสมอไปนะ อาจจะเป็นคนที่เรารู้สึกดี เราปรารถนาดีนะคะ หรือแม้แต่เป็นคนในครอบครัวก็ได้นะคะ มันเป็นความกังวลน่ะ ถึงคนที่อยู่ห่างออกไป คนที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันกับเราในตอนนี้นะคะ บางคนอาจจะเป็นห่วงครอบครัว หรือว่าเป็นห่วงคนที่คุณแอบชอบ หรือว่าเป็นห่วงใครสักคนหนึ่งที่อาจจะเคยรู้จักกัน เคยคบ เคยคุยกันในอดีตเนาะ มันเป็นความรู้สึกห่วงใยอะค่ะ แล้วขอดูความรู้สึกของอีกฝ่ายที่มีต่อคุณหน่อยค่ะ โอเค ณ เวลานี้นะ แอนมองว่าตัวเขาก็มีปัญหาให้ต้องฝ่าฟันเหมือนกับที่คุณคิดจริงๆนั่นแหละนะคะ แต่ว่าคนคนนี้นะคะ หรือ คนที่คุณห่วงเนี่ยนะคะ หรือคนที่คุณนึกถึงอยู่ตอนนี้เขามีความเป็นนักสู้พอสมควรนะ เป็นคนที่ ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคอะค่ะ เป็นคนที่ไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องยอมแพ้ เขาไม่ได้ยอมแพ้กับอะไรง่ายๆทุกบททดสอบที่เข้ามาเนี่ยนะคะ เขารู้สึกว่ามันคือ โชคชะตา มันคือสิ่งที่เขาต้องเจอ มันคือประโยชน์ มันคืออะไรก็ตามที่ จะทำให้เขาได้ก้าวไปสู่อะไรที่มันดีกว่านี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่อยากให้คุณกังวลหรือเป็นห่วงคนคนนี้มากเกินไป เพราะว่าเขาไม่ใช่คนอ่อนแอหรือว่าดูแล้วเนี่ยเขาไม่ใช่คนที่ทุกข์ตรมกับปัญหาเลยนะคะ และถามว่าความรู้สึกที่เขามีต่อคุณคืออะไรต้องบอกไว้ก่อนว่าณเวลานี้เขาไม่ได้นึกถึงเราเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าความรู้สึกของเขาทั้งหมดเนี่ยมันไปกองอยู่กับ ปัญหาหรือว่าชีวิตของเขาในตอนนี้ค่ะ ทุกๆอย่างที่เขาต้องเจอทุกๆอย่างที่เขาต้องแก้ไข เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยยังไม่ได้นึกถึงเราเท่าไหร่นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเขารู้สึกว่านะตอนนี้ชีวิตคุณน่ะอยู่ในจุดที่มันโอเค ชีวิตคุณอยู่ในจุดที่มันดีแล้ว ไม่มีอะไรต้องห่วงนะคะ ถ้าเป็นคนรักเขาก็อาจคนรักเก่าเนาะเขาก็อาจจะรู้สึกว่าณเวลานี้ชีวิตคุณน่ะมีการงานมั่นคงนะคะ หรือว่าอยู่ในจุดที่โอเคดีนะคะ หรือว่าเขาเองก็อาจจะได้ข่าวชีวิตของคุณมาเหมือนกันนะคะ ว่าคุณก็อยู่ในจุดที่โปรไฟล์ครอบครัวดีอบอุ่นน่ารัก หรือการเรียนกำลังไปได้สวย หรือหน้าที่การงานมั่นคงอยู่แล้วไม่มีอะไรต้องเป็นห่วง หรือถ้าคนคนนี้เป็นคนในครอบครัวเขาก็จะรู้สึกว่าคุณคือคนที่ไม่เคยทำให้เขาต้องเป็นห่วงอะนะคะ ไม่ได้ใช้ชีวิตน่ากังวล หรือไม่ได้ใช้ชีวิตโลดโผนจนทำให้เขาต้องห่วงใยอะไรนะคะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่รักไม่ห่วง แต่หมายถึงว่าเขารู้สึกว่าชีวิตของคุณนะเวลานี้มันไม่มีอะไรให้น่าเป็นห่วงมากกว่าเนาะ แล้วจะเป็นยังไงต่อไปในเรื่องของความรักคนโสดชาวพฤษภ อาจจะนิ่งๆหน่อยนะคะ ช่วงนี้เนาะความรักยังไม่มีอะไรใหม่ๆ ยังไม่เห็นคนใหม่ๆเข้ามา หรือถ้าเข้ามาก็พูดจาไม่ค่อยเข้าหูเท่าไหร่นะคะ พูดจาชวนน่าหงุดหงิดนะคะ เป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบที่คุยแป๊บๆนะคะ มีความสุขอยู่แป๊บๆ แล้วก็ปึงปัง แล้วก็อาจจะพูดจาไม่เข้าหูกัน แล้วก็เลิกกันไปเลยก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นคนโสดชาวราศีพฤษภช่วงนี้ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ ก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขไปก่อน ส่วนคนที่คุณห่วงใยหรือนึกถึงนะคะ ไม่ต้องไปกังวลกับเขามากนัก เพราะว่าณเวลานี้เนี่ยเขาเองก็พยายามเต็มที่ในการที่จะแก้ปัญหาหรือนำพาชีวิตตัวเองนะคะ ดังนั้นเราเองก็ต้องดูแลชีวิตของเราต่อไป ไม่แน่ว่านะคะ อีกไม่นานนี้คุณอาจจะได้รับข่าวจากเขาโดยตรง หรือได้มีการทักทายกันนะคะ จากคนที่คุณกำลังนึกถึงอยู่ ไม่ว่าเขาจะเป็นคนรักคนในครอบครัว หรือว่าเป็นคนรู้จักเป็นใครก็ตามนะคะ อาจจะมีการทักทายหากัน ไม่ว่าเราทักทายหาเขาหรือเขาทักทายหาเรา เป็นยังไงบ้างสบายดีไหมนะคะ มีปัญหาอะไรให้ช่วยหรือเปล่า โอ้โอ บางทีเขาอาจจะกำลังมีปัญหาเกี่ยวกับการเงินหรือปัญหาด้านสุขภาพอยู่ในช่วงนี้นะคะ การได้ทักทายหรือแสดงความเป็นห่วงเป็นใยต่อกันมันก็เป็นเรื่องดีในฐานะคนเคยรู้จักกันหรือว่าเป็นคนสำคัญของกันและกัน อาจจะถึงแม้จะไม่ใช่ในฐานะคนรักเนาะ โอเค ทีนี้มาถึง คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวพฤษภเป็นยังไงบ้างคะ ไม่แน่ใจว่าคนที่คุณคบอยู่อันนี้มันเป็นความสัมพันธ์ในแบบทางไกลหรือเปล่า หรือว่าคบกับคนที่ถึงอยู่ใกล้แต่ก็รู้สึกว่าอยู่ไกลกันน่ะ ไปหากันไม่ได้หรือเจอกันไม่ได้แบบนั้นหรือเปล่า เข้าใกล้เขาไม่ได้แบบนั้นหรือเปล่านะคะ เพราะว่าดูเป็นความสัมพันธ์ในแบบที่ต้องประคับประคองกันพอสมควรนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์หรือแม้แต่ความรักความคิดถึงนะคะ บางคู่ทำได้แค่เจอกันผ่านโลกโซเชียลนะคะ ส่องกันผ่านแอปพลิเคชัน หรือว่าพูดคุยกันได้ผ่านทางหน้าจอเท่านั้นเองนะคะ แต่ว่ามีแนวโน้มนะ Wheel of Fortune ออกมานะคะ มีแนวโน้มว่าจะ ทุกๆอย่างจะคลี่คลายไปในทางที่ น่าจะเป็นบวกมากขึ้นนะ ขอดูความรู้สึกของคนคนนั้นที่มีต่อคุณหน่อยค่ะณเวลานี้เนี่ยนะคะแอนมองว่าตัวเขาเองอ่ะก็คิดถึงเรานะ แต่ว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เขาทำอะไรไม่ได้มากกว่าคิดถึงอะค่ะ อย่างที่บอกนะคะ บางคู่อาจจะอยู่ไกลกัน แล้วก็ไม่สามารถที่จะเดินทางมาพบกันได้ในตอนนี้ บางคู่อยู่ใกล้กัน แต่ก็ทำอะไรไม่ได้แสดงออกมากไม่ได้ในตอนนี้ เพราะฉะนั้นนะเวลานี้ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณก็คือยังทำอะไรไม่ได้ ยังต้องนิ่งๆอยู่ในพื้นที่ของเขาหรือว่า ทำได้แค่คิดถึงกัน อย่างที่บอกเจอกันผ่านทางโลกโซเชียล ผ่านทางหน้าจอ ผ่านทางแอปพลิเคชัน ติดตามข่าวสารของกันและกันนะคะ ดูแลกันแบบอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆไปก่อนนะ แต่ว่ามีโอกาสนะคะที่จะได้ รออีกหน่อยนะคะ รออีกสักหน่อย แอนมองว่ามีโอกาสมากๆที่จะได้เจอกัน แต่ระหว่างนี้ระวังเรื่องการทะเลาะ เรื่องการงอนกันนะคะ เพราะว่าหยิบยกเอาคนอื่นมาเป็นประเด็นในการพูดหรือว่า กระทบกระทั่งกันนะคะ มีปัจจัยอื่นที่เข้ามาแล้วทำให้มีปากเสียงกันน่ะ อย่างเช่นเหงาหรือว่าอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของการบางทีเราอาจจะเผลอเอาแต่ใจตัวเองมากเกินไปโดยที่เราไม่รู้ตัวก็ได้นะ ทีนี้ ความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อ อย่างที่บอกนะคะว่าไม่อยากให้กังวลมากนักนะ เพราะว่าตัวเขาเนี่ยณเวลาเนี้ยนะคะ ความรู้สึกที่เขามีต่อเราอ่ะ คือเขายังรู้สึกดีๆ เขายังรักยังห่วงใยนะคะ แต่ว่ายังทำอะไรไม่ได้ หรือยังแสดงออกไม่ได้ หรือว่ายังมาหาไม่ได้นะคะ ก็ต้องเก็บเอาไว้ก่อนนะคะ ได้แต่ ตัวเขาเองก็กังวลเหมือนกันนะ กังวลเกี่ยวกับ เกี่ยวกับความสัมพันธ์เหมือนกันเขาก็กลัวเหมือนกันนะคะไม่ใช่แค่คุณนะเขาก็กลัวว่าคุณจะรอเขาไม่ไหวเหมือนกันแหละนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นกำลังใจให้กันและกันเถอะนะคะถึงจุดหนึ่งนะคะหลังฝนตกฟ้าใสนะคะทุกอย่างจะคลี่คลายนะเมฆหมอกผ่านไปนะคะสถานการณ์ดีขึ้นตัวเขาเองยังเป็นคนดีคนเดิมของเราแต่ว่าในสถานการณ์แบบนี้นะคะยังไม่อยากให้เราเนี่ยคิดว่าบางอย่างมันจะเปลี่ยนไปมันอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่เป็นบททดสอบของเรากับเขาก็ได้นะคะว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไปในทางทิศทางไหนต่อเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะก็ เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็อะไรที่ควรจะคิดก็คิดอะไรที่ไม่ควรจะคิดก็ไม่ต้องคิดนะคะใช้เวลาว่างในการดูแลตัวเองนะคะในการผ่อนคลายตนเองดีกว่าที่จะเอาไปคิดอะไรที่มันทำให้เรารู้สึกแย่เนาะ ทีนี้มาถึง คนมีคู่กันดีกว่า คนมีคู่ชาวพฤษภค่ะความสัมพันธ์ของพวกคุณในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ คนมีคู่ชาวพฤษภ The Sun Three of Autumn Eight of Autumn King of Winter โอเค มันจะมีข่าวดีบางอย่างอะค่ะข่าวดีที่พวกคุณรอคอยนะคะ บางคู่ที่คบกันมานานนะคะอาจจะมีการพูดคุยอย่างที่บอกนะคะว่าอาจจะมีการพูดคุยว่ามันจะสร้างความมั่นคงด้วยกันไปอีกขั้นหนึ่งนะคะอาจจะมีการพูดคุยถึงเรื่องของการทำธุรกิจร่วมกันหรือว่า พาไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่ นะคะมีการพูดคุยถึงเรื่องของการมั่นหมายหรือว่าการแต่งงานนะคะมีการขยับนะคะมีการคิดอยากจะทำอะไรบางอย่างให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันมั่นคงมากขึ้นแบบนั้นน่ะ ขอดูความรู้สึกของเขาที่มีต่อเราหน่อยค่ะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อเราในตอนนี้คืออะไรคะ มันเป็นความรู้สึกของคนที่เคียงข้างกันมานานนะคะรู้ใจกันรู้อารมณ์กันผ่านทุกข์ผ่านสุขผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านช่วงเวลาด้วยกันมาค่อนข้างที่จะเยอะนะคะมีทั้งช่วงเวลาที่ดีมีทั้งช่วงเวลาที่ไม่ดีนะคะดีกันทะเลาะกันโกรธกันเขาทำตัวไม่ดีหรือว่าคุณทำตัวไม่น่ารักแต่ว่าก็ผ่านมาด้วยกันได้ในที่สุดข้อดีของเราอะที่เรามีอะเขามองว่ามัน เทียบกับข้อเสียไม่ได้หรอกนะคะ คนเราทุกคนมีข้อเสียไม่มีใคร perfect เนาะเราเองก็มีข้อเสียเขาเองก็มีข้อเสีย เพราะฉะนั้นเขารู้สึกว่าข้อเสียที่คุณมีอ่ะมันน้อยกว่าข้อดีที่เขาเห็นไงนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยคิดว่าโอเค ความสัมพันธ์นี้มันอาจจะถึงเวลาแล้วหรือเปล่านะคะ ที่ควรจะไปต่อเนาะแล้วมันจะเป็นยังไงต่อไปเนี่ย คุณจะเห็นความพยายามจากตัวเขามากขึ้น หรือว่าตัวเขาอ่ะจะเป็นผู้นำในความสัมพันธ์นี้นะคะ เป็นเขาที่อาจจะเอ่ยขึ้นมาก่อนว่าเดี๋ยวไปเจอคุณพ่อคุณแม่กันไหม ไปคุยเรื่องนั้นเรื่องนี้กันไหมนะคะ มี Hierophant ออกมาอีกอะนะคะแอนมองว่ามันชัดเจนมากๆว่ามันจะมีข่าวดีบางอย่างนะคะ บางคู่ในปีที่แล้วอาจจะแต่งงานมั่นหมาย แต่ว่ามันต้องหยุดชะงักไปอะนะคะ มันอาจจะเลื่อนมาในปีนี้แล้วมีแนวโน้มที่มันดีขึ้นนะคะ ปัญหาหลายๆอย่างคลี่คลายไปในทางที่เป็นบวก แล้วก็มีโอกาสที่จะได้สมหวังสมปรารถนากันมากๆในปีนี้ หรือแม้แต่ ใครที่คาดหวังนะคะ บางคู่แต่งงานกันมานานอยากจะตั้งครรภ์มีน้องนะคะ มีโอกาสนะ มีโอกาสที่จะสมหวังดังใจมากๆเลยค่ะ มีโอกาสที่จะมีเรื่องราวดีๆ เกิดขึ้นในครอบครัว บางคนได้ต้อนรับสมาชิกในครอบครัวเพิ่มขึ้นนะคะ หรือบางคู่อาจจะมีโอกาสได้ ของขวัญที่ถูกใจนะคะ ของขวัญเซอร์ไพรส์ที่อยากได้มานาน แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน อย่างเช่น ของขวัญที่อยากได้มันอาจจะไม่ได้หมายถึงสิ่งของเสมอไปเนาะ มันอาจจะหมายถึง อย่างที่บอกคุณอาจจะได้ความชัดเจนจากเขาหรือการพูดคุยกันในเรื่องอนาคตอย่างเงี้ยนะคะ ก็ ทุกอย่างมันอยู่ที่คุณทั้งสองคนนะคะ ทุกอย่างที่ผ่านมาเนี่ยพวกคุณทั้งสองก็พิสูจน์มาพอสมควรแล้วล่ะ สร้างอะไรด้วยกันมามากมายนะคะ มันก็ไม่มีอะไรที่ต้องให้กังวลอีกต่อไปแล้วนะคะ ทุกอย่างก็ ทำทุกอย่างให้มันเต็มที่ให้มันเหมือนกับที่เคยทำนั่นแหละนะคะ ขอให้เชื่อขอให้รู้ว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ยคุณสร้างมา เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ากลัวว่าใครจะมาทำลายนะ โอเค ชาวพฤษภครบแล้วทั้งสามสถานะนะคะ เดี๋ยวเรากลับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ